ไหมฮะ ยกมือด้วยร้องไหมฮะร้องนะนะฮะอ่ะนะเรามีหนึ่งเพลงรวมนะครับที่ต้องบอกว่า เป็นเพลงที่พวกเราอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ว่าก่อนจะร้องนะต้องขอเชิญน้องๆทั้งสองคนมาก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ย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  นึกว่าหลับแล้ว
พี่เรียกน้องอย่างนี้เหรอคะ พี่เรียกเฮ้เฮ้
ครับ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะนะฮะจริงๆเราต้องบอกว่าพวกเราก็พยายามที่จะนึกเพลงนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราก็ดีใจนะครับที่มาร่วมงานกับเชฟรอนนะครับแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับถึงแม้ว่าพวกเราจะหน้าตาดู
ค่ะ ใช่
เหมาะกับงานไหมเหมาะไหมฮะเหมาะ
เหมาะมากค่ะ
บอกสิครับเรายังอยู่ในช่วงนี้จริง
มากครับ มาก
ใช่ค่ะไม่คือคือจริงๆแล้ววันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของส่วนส่วนเล็กๆของ
ใช่ ใช่ส่วนหนึ่ง
คนที่อยากจะมาร่วมในโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นตัวแทนด้วยนะครับในการที่จะบอกต่อนะครับกับทุกคนที่สนใจนะครับแล้วก็ที่จะมาช่วยกันนะครับผมวันนี้น้องเซนแต่งตัวมาหล่อมาก
ใช่ ค่ะ มากจริงๆ
คือ คือวันแรกคือแค่ก้าวแรกเดินออกมาตอนแรกเราคิดว่าคงไม่มีอะไรมาก นะ เอาละนะจ๊ะนะฮะ
พี่รุจหล่อมากจริงๆ
จะพี่รุจเออเออ
ไม่ไม่แต่เราแต่เราแต่ผมชอบชุดเซนมากผมว่าเป็นชุดที่แบบว่าเหมาะกับงานนะฮะ
ไม่เมื่อกี้
แต่งตัวไม่เหมาะสมเลยนะฮะ
เมื่อกี้คือส่องกระจกในห้องน้ำบอกว่าอ้าวนี่มันชายกลางนี่เออ
เอาแล้วไหนชายเล็กไหนชายเล็ก
ถ้าเป็นชายเล็กก็ยากเลยครับพี่
อ่า
ชายกลางใช่ไหม
ครับ
สมมติว่าอาแก่สุดแก่สุดชายใหญ่
อ่ะ ชายใหญ่
เป็นสวัสดีค่ะหญิงนุชค่ะ
ยิงนุช
เออ
ไม่ขอยิงเล็กใช่ป่ะ
ขอหญิงนุชดีกว่า
โอเค
หญิงเล็กไม่ได้นะฮะนะครับไซไม่ได้นะ
หญิงเล็กมันไม่เล็กมันมันเล็กไม่พอจริง
นั่นนะเล่นตัวเองก่อนที่เราจะเล่นด้วยนะอ่ะนะ
ๆเอาล่ะพี่
มีหนึ่งเพลงนะครับที่อยากจะมอบให้ทุกคนได้ฟังนะครับลอง
ครับ
ค่ะ
ฟังกันดูนะครับ
ต้นเหตุของความเสียใจ เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร
เป็นเหตุของรอยน้ำตา เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ คิดอะไรไม่เคย ทางเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงาม ถ้าหากว่าเรา คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ และคงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็น อย่างนั้น พอจะทำให้กันได้ไหม เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้ง จะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับรุจแก้มและเซนเตอร์สตาร์คนเปิดหัวดาวขอบคุณครับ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 เอาละครับและสุดท้ายนี้ครับผม สุดท้ายนี้นะความสำเร็จตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอา เอาล่ะและ